สวัสดีจ้าแม่น้องไอจ้าตอรี่แม่น้องไอเด้อพี่น้องมื้อนี้ สิอันแม่น้องไอสิมาป้อนเขาจ้า เอาอันตากไว้ เอาก็ได้เท่านี้ล่ะพี่น้องเขา หน้าใหญ่ เกี่ยวบ่ทันแล้วครับดอกเดี๋ยวเขาเจ้าทงหนึ่งจ้ะ
จ้ะ
ป้อนเขาจะข้าวกันพี่น้อง สวัสดีครับ ยังค่ะ
น้องไอเขาก็เลิกเรียนมา
ก็เลิกโรงเรียนพี่น้อง
น้องไผไปทางใดล่ะ
เอาไปมาถอดใส่เอาเอาลงใส่กล้องคล้องน้ำแต่ลูก
มาแล้ว
ฮะ
อัคราแก้ปวด
คลองน้ำพอดีเด้เนี่ย
มันคล้องน้ำเดี๋ยวเอาขึ้นมาทางนี้
ยาหม่องยาธาตุน้ำแดง
หาฝน
เกลือแร่น้ำใจ
บ่ตกดอกแดดปะเนี่ย
แม่นบ่ เอาเสียตกแล้วมันไม่ได้เรียนมาเด้พี่น้อง
โหลปกปิดในเมื่อหมดแรง
น้องไผคือเก่าแหล้ว
ยาแก้ปวดแก้ไข้ยาพาราสองสิงฟ้าขาว
น้องไผเป็นผู้เฝ้าเขาพี่น้อง
ยาหม่องถ้วยทองยาธาตุน้ำแดงเกลือแร่น้ำใจ หมดแรง
ต้อมเขาจอมๆนะ
ถ้าเกิดฝนตกมานี่เอาบ่ทันเด้
เอายาวๆ ไปเสียนั่นล่ะพี่น้อง โอ้ย ปกติเขาตรงนี้ได้หลาย
ตอนไว้ยาวๆฉันล่ะจะเอาเข้าไปมันบ่ตกฝน
แต่ว่าปีนี้มันอันแรงพี่น้องอยู่บ่ได้หลายปานใดหรอก พอได้อยู่ได้กินอยู่ที่ ได้อีกตรงหนึ่งอยู่เอาแม่น้องไอ
พาราแก้ปวดยาหม่องยาธาตุน้ำแดง
เดี๋ยวเขาเจ้า เอาเขา อาเทียฝนตกค่ำ
ตอนไว้ยาวๆฉันล่ะจะเอาเข้ามา
เอา ท่อนไปยาวๆไปนะอาเทียฝนตกค่ำน้องไผมาเอาเขาห่มให้ในเด้อ
น้องไผหลับสบาย
ไปเบิ่งเนี่ย พี่น้อง อันนี้
ตกดอกแม่คือเก่า
อาท่อนซอยสิเฮ็ดในอันหนึ่งไก่สู้กินมื้อนี่ บางเลยน้องไผหนึ่งคือหยัง หนึ่งคือต้ม
หนึ่งต้ม
เขาขึ้นเล่าจังกินลาบสิ โอ้ยเขาบ่ได้หลายสิได้กินลาบบ่เนาะพี่น้อง เขาแม่น้องไอ้ ว่างามคือหมู่ ได้น้อยๆนึงพี่น้อง
ไปส่ำนี้ก็พออยู่พอกินอยู่ดอก
ถ้าได้อยู่ได้กินได้ทานก็เอาเนาะ
เพิ่นบ่ให้กินหมดดอก
<laughs> กินบ่ให้หมด
อาหารแลงพี่น้อง
พี่น้อง นี่แม่น้อยสินึ่งไก่
นึ่งไก่จ้ะ ตากข้าว
ข่าตะไคร้
ตากข้าวกินนึ่งไก่
ตาเขา จะได้กินอันหลายรอบอยู่ดอกซัวสิแล้วเขาพี่น้องสิได้กินหยังแหน่บุ
เมื่อ เอาขึ้นเล้าสิได้กินหยังน้อไผ
รุ่น
น้องไผหวัดดีครับแหน่
เมื่ อเอาขึ้นเราสิได้ เอ้ย พี่น้องเสียงปานผู้เบานี่แม่น้องไอ้สิตำข่าตะไคร้พริกแห้ง
<laughs> เสียงแตกเป็นบ่าวแล้วเด้พี่น้อง
หอมแดงกระเทียม เอาอัน
ใบมะกรูดบ่มีติ
ใบมะกรูดมีอยู่เดี๋ยวทีละอย่างกันอีกใบมะกรูดพี่น้อง นี่แม่น้อยตำพริกแหลกก่อน
แม่น้องไอ้ตำเครื่องก่อนจ้ะ
ตำทีละอย่างตำเครื่องก่อนเด้อพี่น้องตำทีละอย่างก่อน ค่ำแล้วพี่น้อง
ไก่แหลกไป
ไปมื้อนึงใกล้แล้วล่ะ
<laughs> จนค่ำแล้วไหม
เริ่มเติบอยู่เด้
อ้าว
เอ้า พี่น้องเอ้ย
หิน
จิ๋วบอกจิ๋ว
โอ้จิ๋ว อันลูกคู่แม่นเด้อพี่น้อง มา
มันว่าอัน ติดน้องไอ้ นอนก็นอนหน้าห้องแต่ว่าสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้องมัน
ลูกชายคู่แม่น
ไปเลยมันไปหน้าหา อาเลย
<laughs>
มันจั่งใดมาติดน้องไอ้นอนก็นอนนำน้องไอ้
เอา แหลกไป
เอาส่ำนี้ล่ะ
โอ้พี่น้องเครื่องสมุนไพรล้วนๆ
พี่น้อง เครื่อง <laughs> สมุนไพรบ้านเฮาล้วนๆเลยพี่น้อง อันนี้ตะไคร้ลำแม่น้องไอ้ใส่เลยเพราะมันสิได้หอม
ไก่จ้ะ
เนาะ แม่ เต็มซ้ำเลย <laughs> ใส่เครื่อง
สมุนไพรเยอะๆ
มีแต่สมุนไพรทั้งนั้นพี่น้อง เอา ใส่ถุงมือกัน ผงนัวพี่น้อง ผงนัวจ้ะ โรยจักหน่อย
ผงนัวก็คือชูรสจ้ะ
รสดีพี่น้อง
รสดี
รสดีจ้ะ
เฮาสินึ่งเป็นโตเลยเด้อพี่น้อง
เป็นตัวน้ำปลาจ้ะ ให้จักหน่อยจ้ะเนาะ
เอาใส่ก็ใส่
ให้มันครบเครื่องจ้ะ <laughs> มีหมดทุกอย่างทุกแนวพี่น้องเอา ไทยจักหน่อย แม่น้องไอ้จะคลุกได้บัดนี้ น้อง
ยัดท้องนำก็ดีเด้
อยากอยู่เดี๋ยวอันให้มันอันนี้ก่อน อาบข้างนอกแม่นอัน <laughs> เข้าเครื่องเข้าหยังก่อนนะ
เดี๋ยวให้แม่น้องไอ้คลุกกันเด้อพี่น้อง
คลุกเข้าเครื่องก่อนพี่น้อง เด้อพี่น้องแม่น้องไอ้สิเฮ็ดอันต้มแล้วแบบให้ได้กินน้ำซุปนำจ้ะเติมน้ำ สิหลายๆจักหน่อย ให้น้ำ เฮ็ดน้ำซุปแบบ ให้น้ำเครื่องมันลง เราก็สิได้กินแบบ เฮ็ดน้ำซุปพร้อมจ้ะ เครื่อง เต็มซึ้งพอดีออกซึ้งใหม่เด้อพี่น้องแม่น้องไอ้ไปออกซึ้งใหม่ บ่ได้ซื้อใหญ่คือเพิ่นดอกซื้อแบบครอบครัวน้อย นางไอ้ อยู่กับนางไอ้ เฮ็ดน้อยๆนี่ก็พอแล้วพี่น้อง ยัดเครื่อง น้อย พี่น้องมัน ไป ปิดฝาไว้ก่อน พี่น้อง ตั้งเตาถ่านเด้อพี่น้อง เอาไปแต่อยู่หม้อบ่ละน้องไอ้ <laughs> เราจักน้อยก่อนพี่น้องไปโดนเตือบพุ่นละ จนว่ามันเปื่อยพุ่นละพี่น้อง พี่น้อง แขะมันกันนะอ้าวเปื่อยแล้วตัวนี้ พอกินแล้วไปไปไปพี่น้องไปกินแบบนี้ <laughs> สุกแล้วสุกแล้ว เดี๋ยวน้องไผ่
น้องไฟถาบ่ไหวกินอิ่มก่อนแล้วเด้อไป
ห่วย น้ำซุปพี่น้อง
ป๊าดน้ำซุป
<laughs> น้ำซุปเดี๋ยวปรุงน้ำซุป
ตามกับตรงนั้น
เอ้ยพี่น้องแม่น้องไอ้ที่ปรุงน้ำซุปจิ้มก่อนเนาะเพราะว่าเครื่องมันลงไปหั่น
เดี๋ยวก็จะ
ปวดนะ
ยัง
ซิมก่อนว่าจางบ่เค็ม
จิ้มก่อน
ก็เลยตบมันนี่ก็เลยเอานั่นขึ้นมา
เอาซิม
จิ้มมาก่อน
บ่มีหยังเดือน
พี่น้อง จิ้มหน่อยจังปรุง
ใส่เขา
ไปหยัง
เอาไก่ปลา
จางอยู่
ตะบันนัวเนี่ยเนาะเติมน้ำปลาพี่น้อง น้ำปลา หอมลงจ้ะ หอมโรยเผ็ดเผ็ดไป
ได้แล้ว
ได้แล้วเด้
พริกบ่ต้องใส่
ป้าก็จะไปได้หมด
แซ่บ นี่ไก่เฮา
สับบ่
ฮะ
ก็บ่แล้ว
ฉีกกินแล้วจัง
มันฮ้อนเด้ล่ะ
รับโทษ
อ่อนอยู่เดี๋ยว
ปาดเท
พี่น้องหนึ่งไก่เปื่อย
เดี๋ยว
เปื่อย พี่น้องอันนี้เอาเผ็ดจังหน่อยอันนั้นพอแล้วมากินเผ็ด แม่น้อยด้วย หยิบบักนาวใส่
หอมใจเลย
ใส่บักนาวจังหน่อยจ้ะ หมักสมก็ใส่สมเด้อพี่น้อง รสชาติเปรี้ยวๆจังหน่อย
บ่เคยใส่มัน
เอาบัดนี้พี่น้องมานึ่งไก่จ้ะนึ่งไก่นึ่งไก่สมุนไพรจ้ะ
เป็นโตเลย
นี่แจ่วนี่น้ำซุปจ้ะ นึ่งแบบไปได้สดน้ำพร้อม
มาเด้อบัดนี้พี่น้อง
ซิมกัน
ไปกินข้าวแลงนำกันไปกับนึ่งไก่
สดน้ำมันก็น่ะแซ่บป่ะ
แซ่บมาสด
ได้ละ
น้องไฟอิ่มแล้ว
ฮะ
นะ
น้องไผ่อ่ะ
กินอิ่มแล้ว
มาเด้อพี่น้องบัดนี้มากินน้ำกัน
มามาพี่น้อง
สดน้ำก็แซ่บ
แซ่บป่ะแม่
มันกันนะ
เป็นน้ำมันฮ้อนเอามาน้องไอ้เข้ามา มาเข้ามาลงลง เด้อพี่น้องมากินน้ำกันบัดนี้
แก้วบ่
โอ้ยบ่เอาแล้วบ่เอาดอกมาทัก
ถ้ากูขวดนี่
เปื่อยดีบ่
จับจับ
ไปดีอยู่
เปื่อย น้องไผ่มาน้องไผ่ พี่น้องน้องไผ่ว่ากล่องมั่ว พี่ปอว่ามั่วก็สิแกล้งนี่ดอกนะ พี่น้องญาติพี่น้องไม่เห็น
มาเด้อ
หน้า
น้ำใกล้ๆไป
เห็น สดน้ำ
นึ่งไก่ได้สดน้ำมาเด้อพี่น้องเอ้ย
ชิมกันนะ ว่าแม่ต้มแต่ว่าหนึ่งแต่ว่าได้สดน้ำ
นึ่งได้สดน้ำ
แซ่บกว่าน้ำต้มด้วยนะแม่ ย่องอย่าพอง
เอ้าไปยังไม่ใช่
เอาน้ำไปป่ะ
เอ้า
อิ่มแล้ว
พอแล้วกินก่อนหมู่
พอแล้วกิน อันเด้อพี่น้อง
จับหนึ่งแล้วก็เขาอิ่มแล้ว
มันต้องทำความอิ่มสิ
นี่ได้ไปสดน้ำนี่ นี่ นัวน้ำกับนัวไก่กับนัวพี่น้อง
ยังจะได้ผีมันหน่อย
นวดเอาของเราสิกินหยัง กินหยังน้องไป
กินยังไป
กินใส่กรอกปะนั่น
ใส่กรอกปะนะแม่ม่วน
ใส่กรอกไม่อยากเลย
กรอก
ไม่อยาก
เห็นด้วย
น้ำต้มลงค่อย นี่ก็สมุนไพรเด้อพี่น้อง
อิ่มกันแล้ว
กินข้าวโพด
เยี่ยมเลย ก็ได้
กินไม่กิน
เลยค่ะ
มื้อว่าจะไปฉีดวัคซีนเข็มสองพอเอายามาปั่นกิน กินรัดไปปะเนาะ
ใส่เยอะผมกินดอก
อ๋อยังแรงเลย
จนว่ากระดูกกัน ร่นเอาจากเปื่อยค่ะไร
เปื่อยครับ
กระดูกออกเปื่อยข้าง
เก็บผักกาดมาอยู่เด้
กินกับหยัง
ต้มเจ๊
กับต้ม
ต้มไปจิตตั้ง
ปักก็เจ็บมาก
อีแกง
ก็จิมันแข็งใกล้ๆกัน
โอ้ยคุณจับก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะกิน
จับได้
เดี๋ยวจะกินแกง
ผักอ่อนนี่
มาก
เป็นน้อยอ่อนอยู่ เป็นไหม นั่นแหละแกง
มึงเอาไว้มึง
เอา กินแล้ว
เดี๋ยวเขากิน
แม่เอาไปเลย
กินยังไงดูแต่เนาะเป็น เห็นมามียาก็ได้
กินดูไม่ได้เด้
ไข่กิน
4 ชั่วโมง 6 ชั่วโมง กระดูกจนว่า นั่นคักเปื่อยจนว่ากระดูกออกจาก
เจ้ากินมา
กินไม่เดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวจิตต้องจิตยังเงินเนาะ
กินหนังมันเลยหน่อย
แม่สดระว่างมาได้ <laughs> อะไรมันแสบน้ำ
มันเฮียนละ200นี่คนละ200
พี่น้องมาแล้วพี่น้อง
แซ่บแซ่บพี่น้องนึ่งไก่
แสบทั้งฮ้อน <laughs> น้ำก็ฮ้อนน้ำต้มก็ฮ้อน
สิได้ตักเขาไอ้อีกหลายมื้ออยู่
อย่าต้องมองกิน
มื้อเอาขึ้นเล้าอีก
อีกสองเสียดอกพี่น้อง มาขายมัน
โดนเนาะ
ที่กินเดี๋ยวที่กินกระดูกอ่อนแซ่บ
ไอ้มันอ่อนๆอยู่
ลงไป
มันเลยเปื่อยเร็ว คลิปนี้ก็มากินนึ่งไก่นำกันเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆที่เป็นกำลังแรงใจให้เด้อจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อจ้ะอิสานบ้านดงน้อยจ้า
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
จ้าขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง
แซ่บๆ